สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบียร์จะพามาดูการแต่งรถนะคะ ของรุ่น XLT นะคะ 4 ประตูสีน้ำเงินคันนี้นะคะ เบียร์กำลังจะแต่งรถแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าวันที่ 15 นี้นะคะ ของเคสคุณประสานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีแต่งอะไรบ้างนะคะ เราจะพามาชมบรรยากาศในการแต่งรถนะคะ วันนี้ อากาศร้อนๆกันเลยค่ะ สักครู่นะคะ
นี่นะคะเป็นรุ่น XLT นะคะ 4 ประตูสีน้ำเงินคันนี้เลยค่ะ ที่เบียร์จะพามาชมนะคะ คันนี้นะคะแต่งครบจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะคะ คันนี้ มีเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะคะ เป็นชุด F150 นะคะ แล้วก็นี่อุปกรณ์การแต่งของเราเยอะมากนะคะ แต่งทั้งคันเลยจ้าคันนี้ เปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนอะไรให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปกันนะคะ ว่าคันนี้จะแต่งหล่อออกมาแล้วจะหล่อแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะทำคลิปต่อไป ให้อีกรอบนึงนะคะ อันนี้เรามาพามาดูบรรยากาศในการแต่งรถวันนี้นะคะ แต่งหล่อจัดหนักจัดเต็มกันเลยจ้า